สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ผ่านมาเจอรถเกี่ยวข้าว พอเจริญการช่าง สองพันสิบแปด อ่ะ สองพันสิบแปดพี่น้องแต่ว่าอย่ารอกิ๊กเลยนะ เจอข้าวนอนครับ พอเจริญพัฒนาโอ้พูดผิดนะ พอเจริญพัฒนาครับ สองพันสิบแปด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่โอ้เจ็ดปี โอ้ ฟางออกดีจัดพี่น้อง เดี๋ยวดูเครื่องยนต์ก่อนสเปครถเกี่ยวก็พอๆกันครับ เค โอ แปด สี่ โบ สิบสอง ยี่สิบสาม โอ้ใบแท็กนี่กว้างครับคันนี้ เจอข้าวนอนพี่น้อง พอเจริญพัฒนา เฮียตุ้ยสองพันสิบแปด เออ ข้าวมะลิครับ หนาปึ๊กเลย โอ้เสียงโบไม่ค่อยออกนะ สายพานหกเส้นครับขับตู้อีกหกเส้นขับปั๊ม สู้ดีครับสู้ดี อ่ะ วู้ คุณกระจายพี่น้อง โอ้ฟาง ฟางเยอะมากครับ อ้อ โอ้น้ำหนักน่าจะประมาณเก้าตัน ขึ้นอยู่สองตันครึ่งนะครับ ตัวเดินสิบสองครับปากกว้างสามเมตร อ่ะ หน้าหน่อย เจ็ดปีก็ยังรอนะ ปากเงียบดีครับ โอ้ สุดๆไปเลยครับงานนี้ ขอข้ามเลย โอ้ ชอบแต่ฟางออกดีมากพี่น้อง ขับเร็วไม่ได้ เข้านอน โอ้คุณ กระจายแล้วครับ รถเกี่ยวข้าวเพื่อการเกษตร เจอข้างทางจัดให้พี่น้องได้ชมกันครับ โอ้ใบแท็กแปดสิบห้านู่น แสดงว่าเปลี่ยนแท็กมาใหม่แล้ว โรลเลอร์สิบเอ็ด ปกติมาตรฐาน ค่อนข้างจะสูงครับ โอ้ผมชอบไอ้ฟางออกเยอะๆเนี่ย แต่ว่าเดินเครื่องนี่นิ่มดีครับ คนขับถือว่าฝีมือนะ โอ้ เอ๊ดูข้างหน้าเขาดิ รอนะ แบบปียังรออยู่ครับ ไม่รู้เว้ย เก็บตกแล้วพี่น้อง โอ้ดูมอเตอร์ก่อน มอเตอร์ยอดฮิตปัจจุบันก็มี คายาบ้าไดกินนะครับ ตัวเดินยอดฮิตก็สิบสอง สิบสองจะเบานะพี่น้อง น้ำหนักรถจะเบา ดูความเร็วสูงเหมือนกัน สองร้อยจะหนัก แบกเป็นคนเนี่ย โอ้แบกยี่สิบตันนะครับ หายห่วงอ้อ จะเสร็จแล้ว ดูใกล้ๆเลยพี่น้อง โอ้ สูญเสียก็ สามเปอร์เซ็นต์ ครับปกติมาตรฐาน เออไม่มีหนูเลย เรียบร้อย รู้รู้สึกว่าจะเจอตู้แอร์อีกคันนะ เดี๋ยวไปเดินข้าวครับ อ่ะกลับมาเก็บหน่อย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปดูตอนเขา ถ่ายข้าวครับนะหรือว่าเดินข้าวใส่ปิกอัพ อ่ะเดินข้าวแล้วพี่น้อง โอ้ท่อใหญ่นะ ท่อเดินเขาใหญ่ ถือว่ารถ คุณภาพอีกค่ายหนึ่ง ท่อใหญ่มากครับ พอเจริญพัฒนา สองพันสิบแปดอ่ะเจอกับไทเกอร์หน่อย ไม่ค่อยเจอพี่น้องสำหรับค่ายนี้ อ่ะนี่ได้เดี๋ยวเอาไป โลประมาณเกือบเกือบสิบสองบาทพี่น้อง นี่ตันกว่าก็หมื่นกว่าอ่ะ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ